สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเข้าตอกครับผม นี่นะครับ ตอกลงแล็คเกอร์เรียบร้อย ตากแห้งสนิทกันหมดเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นตอกเนื้อนะครับ ตอกผิวข้างนะครับ ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นอ่อน กลางแล้วก็แข็งนะครับ แยกใบเรียบร้อยนะครับผม แกนกลางก็เกือบสุดนะครับ ดูนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วครึ่ง โอเคครับผม เข้าคู่แบบนี้ครับ นี่ ชั้นแรกสี่ใบ ชั้นที่สองห้า โอเคครับผม ชั้นที่สองห้าใบครับ ข้างละห้าใบ เดี๋ยวชั้นที่สามหกใบ ตามต่อครับ ชั้นที่สามครับ ได้เจ็ดใบ เสียงก็จะประมาณนี้ ชั้นที่สี่ก็ต่อไปครับผม มาครับผม นี่ชั้นที่สี่ ได้ข้างละแปดเส้น เสียงเหมือนปีกแมงบินเลย โอเคครับผม